คือห่าวแท้ ก็ล่ะก็ล่ะก็ล่ะ แสดงว่า ชุดพอใจครับ สวย เอาไปใกล้ๆ ฟ้าน้ำหอมยังไม่หอมแท้
เพราะว่านอน กินปุ๊บนอน
<laughs> เปิดไปเพื่อนห้องเขาไล่สดซะอีก
พอนอนแล้วบอกอย่าใส่กางเกงขายาว
เอาไก่พ่อเส้นในลูกมันหนาว
ขามันรีบอะตัวพ่อมันไงไหม โอ้
มันคือคนเป็นโปลิโอติ มันคือหยังก่อน
เห็นอยู่ว่ากูเวลามันยืดขาใช่ไหม มันยืดขาแล้วมันสิไหวมันกันมันยืดขาเป็นตรงๆ ขาหัวนั่นกัน
บูลลี่แล้วหนึ่ง ใส่เกงขายาวครับพี่น้องมื้อนี้ เอาไม่บีพาไปเบิ่งข้างหน้าเด้อบัดนี้เด้อ
ที่พ่อเอิ้นพวกเจ้ามามื้อนี้ มันมีเรื่องต้องบอกกล่าว ตอนนี้หลายองค์ ได้หมดบุญอยู่สวรรค์นำพ่อแล้ว ต้องลงไปเกิดอยู่โลกมนุษย์โลกเท่านั้น
พ่อองค์อินเอ้ย สิให้พวกลูกๆลงไปเกิดยังเมืองมนุษย์มันแม่นบ่ เมืองมนุษย์น่ะสุดแสนสิวุ่นวาย จักโรคภัยไข้เจ็บกะหลาย ว่าแท้ยามมีหมอเล่าหมอลำ มีแต่ขี้เหล้าเต็มหน้าเวทีอยู่พ่อองค์อิน นั่นน่ะเห็นบ่ล่ะ บ่ไปบ่ได้บ่พ่อองค์อิน
บ่ไปบ่ได้ลูกเอ้ย มันเป็นเวรเป็นกรรมของพวกเจ้า ตอนนี้นางปทุมมาและนางอัคคีได้ทำพิธีขอลูกกับพ่อ พวกเจ้าสี่องค์ พ่อขอสั่งให้ลงไปเกิดกับนางปทุมมา อย่าไปเกิดกับนางอัคคีเป็นเด็ดขาด
เป็นหยังคือไปเกิดกับนางอัคคีบ่ได้ล่ะพระองค์
เพราะว่านางอัคคีเป็นคนใจร้ายใจบ่ดีลูกเอ้ย
แล้วหม่อมฉันล่ะเพคะพระองค์ สิได้ลงไปเกิดอยู่บ่เพคะ
ได้ไปแน่นอนลูก พ่อสิให้พวกเจ้าไปเกิดเป็นเทพธิดาอยู่เมืองยักษ์กันแล้วกัน
ไปเกิดอยู่เมืองยักษ์กันเลยบ่เพคะพระองค์
บ่ได้ลูกเอ้ย
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันขอลงไปเกิดเป็นไก่อีกได้บ่พระเจ้าค่ะ
นาคือเจ้านี่จะเกิดไปเป็นไก่ เหตุไฉนเจ้าถึงจะเกิดเป็นไก่
เป็นไก่มันดีพระเจ้าค่ะ
ดีแบบไหน
เซิงแม่ก็ได้ เซิงลูกก็ได้ อยากเซิงตัวไหนอยากเซิงเลย
บ้านเจ้าอยู่ไสล่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดค่ะ
บ่แม่น พ่อว่านี่นาเจ้านี่ คืออยู่ลพบุรีนี่หรือพ่อว่า เพราะว่าหยังฮู้บ่
เพราะว่าหยัง
หน้ามึงมันคือลิง เทพธิดารัตนาภรณ์
เพคะ
สวยขึ้นทุกวันนะเจ้านี่นะ
เอาคือว่าถามมาล่ะสิไปอยู่ใส่
เอามันประทัดหอดย่ามเนี่ย แล้วเจ้าอยากไปเกิดอยู่บ่ฮะ
อยากไปอยู่จ้า
อยากไปเกิดอยู่ไสเหรอลูก
ลพบุรีจ้า
ฮะ
ลพบุรีจ้า
อยากเกิดอยู่ลพบุรี
จ้า
เป็นอย่างคืออยากเกิดอยู่ลพบุรี
สระบุรีคนไปหลายแล้วจ้า
สระบุรีคนไปหลาย เดี๋ยวไปปรึกษากับอาจารย์อำนวยเด้อ ดีเหตุการณ์บ้านมาดีมากอ่ะพอขอให้พวกเจ้าโชคดีทุกองค์กันแล้วกัน ส่วนพ่อนี่สิไปเพชรบูรณ์ก่อนเด้อ
คือเฝ้าแต่พะยะค่ะ
ไปกินฝ่าทะไลโจรก่อน เป็นหวัด
เป็นหวัด เดี๋ยวตามไปพะยะค่ะ
ไปไปเมื่อนอนเด้อเสียนนเด้อ
แต่เคยถ่ายคลิปก่อน
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามวนๆกันครับพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับ รายวัน 99 บาท บัญชีเดิมเงื่อนไขเดิม ทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
ขอเสียงพี่น้อง
ครับ
กำลังใจครับ